สะเดาของฉันนี่จะว่าเป็นสะเดาทวายฉันก็มันก็ไม่เชิงนะทุกปีเนี่ยมันจะออกช่วงต้นพฤศจิกานี่ฉันได้ขายเลยได้ขาย เก็บขายเนี่ยสอยขายโลละเป็นร้อยเลย ปกติพอพอธันวาปุ๊บเนี่ยมันก็จะหมดละของฉันนะมันไม่ ไม่คือมันออกก่อนเขาแต่ปีนี้เป็นทรงแปลกๆเนี่ยพอมันเก็บหมดแล้วแล้วมันมาออกใหม่อีกอีกชุดหนึ่งนี่ ชุดนี่แล้วก็มันอร่อยใครมาเห็นลูกค้ามาเห็นนี่สั่งเลยพอ พอรู้ว่าสะเดาฉันออกนี่เขาสั่งเลยนะ เพราะมันมันอร่อยมาก มันไม่ขมมาก มันไม่ขมมากนะ เรากินดิบได้เลย มันไม่ขมมาก บางบางทีเขาบอกว่าสะเดาถ้าไม่ถ้าไม่ไม่ขมก็ไม่อร่อยแต่ของฉันนี่ยังอร่อยเลยกรอบนี่เห็นไหมช่ออย่างใหญ่นี่ ดูแต่ละช่อ ช่อใหญ่แท้ๆเลย สวย เนี่ยโลละร้อยเนี่ยเก็บส่งลูกค้าลูกค้าสั่งมา พอพอโทรบอกลูกค้าว่าสะเดามีแล้วนะเขาสั่งเลยสั่งให้เก็บเลยของฉันปลูกไว้นี่ประมาณ ยี่สิบกว่าต้นนะสะเดาพันธุ์นี่นะ ฉันมีพันธุ์จำหน่ายด้วยมันออกก่อนเขา มันจะออกตั้งแต่ต้นพฤศจิกาเลยขายได้ราคาออกอย่างดกเลยนี่เนี่ยรอยฉันตัดไปหมดแล้วนะนี่รอยกุ้นๆเนี่ยเนี่ย รอยกุ้นๆเนี่ยฉันตัดไปหมดนะนี่เขาก็แตกออกมาใหม่เป็นดอกด้วยนี่ นี่เห็นไหมนี่ เนี่ยอีกเป็นเดือนเลยที่ฉันจะเก็บขายได้อีกนี่นี่เห็นไหมเนี่ยไอ้ตรงกุ้นๆเนี่ยรอยฉันตัดขายไปแล้วนะ นี่มันแตกออกมาใหม่อีก เออถ้าใครอยากได้กิ่งพันธุ์ฉันมีขายเด้อ กิ่งตอนก็มีกิ่งเสียบยอดก็มี เนี่ย เดี๋ยว พอหมดแล้วฉันก็จะตอนกิ่ง ตอนกิ่งขายนี่ตอนนี้เอายอดก่อน มีประมาณยี่สิบต้น ฉันว่าปีหน้าฉันจะขยายปลูกอีกสักร้อยต้นเพราะว่ามัน มันได้ราคา อันนี้ฉันโจที่ฉันจงไว้สูงๆนี่ จงให้มันเป็นต้นใหญ่เพราะว่า ฉันทำกิ่งขายเด้อ ฉันก็เลยไว้กิ่งใหญ่ ถ้ากิ่งใหญ่นี่ก็แสดงว่าเราได้ เราได้กิ่งเยอะไงเราก็ได้ทำกิ่งได้เยอะ เดี๋ยวให้ดูอย่างสวย ให้เห็นเลยให้เห็นจ้าๆเลยอ่ะ นี่ เห็นไหม เนี่ยถ้าฉันถ้าเกิดฉันยังไม่ตัดนะมันก็จะออกตามข้อนี่อีกนี่ มันก็จะออกยาวมาเลยตามข้อ ปกตินี่ถ้าฉันเสียบยอดฉันก็จะเอากิ่งอย่างนี้แหละเสียบ กิ่งอย่างนี้เสียบ ช่อใหญ่นากินนี่ใหญ่จริงๆ ฉันขี่อวดเด้อ ของอร่อยฉันต้องอวด ใครอยากได้พันธุ์ก็หลังไม้เด้ออยากได้ ต้นพันธุ์ไปปลูกอร่อยแท้ๆ นี่ เดี๋ยวจะกินให้ดู เดี๋ยวมีอีกหลายต้นเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเด้อให้ดูแค่ต้นนี้ต้นอื่นมีเต็มเลยนู่น นู่นอีกนู่นไปดูต้นนู่นตัว นี่นี่มามา อันนี้ต้นมันปูนี่ ที่เขากินข้าวขนมจีนของคนใต้ นี่ดูต้นนี่ ดูช่อดูอีแม่เอ้ย เนี่ย มันกำลังออกตามกิ่งอีกเต็มเลย พี่สาวฉันจะกลับมาจากอังกฤษเดือนกุมภาพี่สาวฉันบอกจงไว้ให้ด้วยเด้อ นางอยากกินนี่ เดี๋ยว ดูช่อนี่ตัวยังใหญ่ถ้าจงไว้อีกมันก็ออกตามช่ออีก นี่ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะนี่เห็นไหมล่ะ นี่ เออวันนี้ฉันอวดแค่สะเดากับฝรั่งเด้อ เดี๋ยววันหลังฉันจะมาอวด ยอดขี้เหล็ก เดี๋ยวจะเก็บขี้เหล็กยอดอ่อนๆ ไปต้มแกงกิน นี่ อ้าว สวนมะกรูดเงินล้านสวัสดีจ้า